วันนี้ครูชูก็พาเพื่อนๆนะคะ มาที่นะคะสระว่ายน้ำนะคะ อาคารสระว่ายน้ำนะคะ นี่นะคะ อาคารสระว่ายน้ำภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแห่งนี้ สระว่ายน้ำนะคะ วันนี้พามาออก กำลังกาย ที่ยิมสระว่ายน้ำ ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนนะคะ อากาศเย็นสบายๆใช่ไหมคะเพื่อนๆ อากาศสดชื่นเลยนะคะ ลมพัดเย็นๆ แล้วก็อากาศสบายๆ ภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ดูนะคะ อากาศร่มรื่นเลยนะคะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายที่หนึ่ง นะคะสระว่ายน้ำนะคะ นี่นะคะ ดูยามเย็นนะคะ ท้องฟ้าสวยสดงดงาม ดูท้องฟ้า ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่ง พาชมบรรยากาศ อากาศสดชื่นสบายสบาย ก็เป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายสถานที่หนึ่ง กับอากาศสบายสบาย ลมเย็นๆ เนี่ยครูชูก็พามา <laughs> ออกกำลังกายกันนะคะ ในวันนี้ พักผ่อน ร่มรื่น ทิวทัศน์สวยงาม สวยไหมล่ะคะ สวยใช่ไหมคะ นี่นะคะ สถานที่ออกกำลังกายอีกสถานที่หนึ่ง สบายสบาย เห็นไหมคะ ก็พาออก สถานที่สวยงาม มาชมบรรยากาศ รอบๆกัน สวยงามมาก อากาศสบายนะคะ ลมพัดเย็นๆ พบค่ำ ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกาย สถานที่หนึ่ง เงียบสงบ บรรยากาศก็สวยงาม เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน ช่วงค่ำๆช่วงเย็นๆ อากาศก็บริสุทธิ์ สูดอากาศ ออกซิเจนเลยนะคะ สวยงาม ไหมคะ นะคะ พามาชมบริเวณอาคาร รอบๆ สถานที่รอบๆ สวยงาม เป็นธรรมชาติ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ